วันนี้มีรายชื่อรายละเอียดออกมานะคะสำหรับผู้ที่ถูกถอดถอนจากบัญชีดำของพม่าหลังจากที่ประกาศออกมาเมื่อ 2 วันก่อน วันนี้มีรายละเอียดถึงกว่า 2,000 กว่ารายชื่อที่ปรากฏออกมานะคะโดยเฉพาะบัญชีของต่างชาติ มีนักเคลื่อนไหวต่างชาติเจ้าหน้าที่ของ UN รวมถึงนักข่าวต่างประเทศนะคะที่ถูกถอดถอนในครั้งนี้และลูกชาย2คนขององซานซูจีด้วยค่ะอเล็กซานเดอร์และคิมอาริสลูกชาย2คนขององซานซูจีได้รับการระบุชื่อแล้วนะคะว่าถูกถอดจากบัญชีดำชื่ออื่นๆที่เป็นที่รู้จักก็คือดร.เซนวินค่ะผู้นำรัฐบาลพม่าพลัดถิ่นอ่องดินจาก US Campaign for Burma คุณหมอซินเทียมองผู้อำนวยการคลินิกแม่ตาวที่จังหวัดตากคินโอมาจากเครือข่ายเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย นอเลดีจากสหภาพผู้หญิงพม่าเป็นต้นนะคะ มอทีสุนจากกลุ่มนักศึกษาแนวหน้าที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหรือ ABSDF ที่รายชื่อถูกถอดจากบัญชีดำด้วยเตรียมเดินทางกลับพม่าในวันที่ 1 กันยายนนี้บอกว่ายินดีกับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้แต่ก็เรียกร้องให้ถอดถอนรายชื่อที่เหลืออีกกว่า 4,000 รายชื่อด้วย นอกจากผู้คนพม่าแล้วนะคะนักข่าวต่างชาติที่ถูกถอดจากบัญชีดำมีเดนิสเกรย์จาก AP แอนดรูมาเชลจาก Reuters และริสคานอดีตผู้สื่อข่าวของ CNN ค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยจำนวนหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีถูกถอดจากบัญชีดำด้วยนะคะคุณเทพชัยยองคุณสุภัตราภูมิประภาสคุณสนิทสุดาเอกชัยคุณยินดีเลิศเจริญโชคคุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีนักเคลื่อนไหวของไทยก็มีคุณชลิดาทาเจริญศักดิ์นักวิชาการคุณอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริค่ะ และมีนักร้องไทยคุณยืนยงโอภากุลหรือว่าคุณแอดคาราบาว รายชื่อคนต่างชาติที่ถูกถอดครั้งนี้นะคะมาจากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษมาเลเซียอินโดนีเซียญี่ปุ่นเยอรมนีออสเตรเลียฝรั่งเศสนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์และสิงคโปร์เป็นต้นค่ะ